ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปเป็นการประกวดสแตนเชียร์และเชียร์ leader จากคณะวิทยาศาสตร์เริ่มจับเวลาค่ะ
ผม ขึ้นมือผม 2 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 มาร์ช มหาวิทยาลัย อุบลราชธานี มาร์ช มหาวิทยาลัย อุบลราชธานี 2 4 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสมเกียรติศักดิ์ศรีเป็นที่เทิดทูนศรัทธา ของสีเหลืองสด งดงามเป็นสง่า สถานศึกษาพัฒนาความรู้กว้างไกล โรงกันเก่าของเราดูเด่น สมแล้วที่เป็นร่มรั้วแดนใจ สร้างความก้าวหน้าหลักวิชาที่ให้ ภาคภูมิไทยได้เรียนรวมสถาบัน ใต้ลมกันเก่าพวกเราทุกคนชาวมออุบลรักกันไว้มัน เราจะรวมกันสร้างสรรค์สิ่งดี เชิดชูบูชาสถาบันเราแห่งนี้ ด้วยความรักสามัคคีมิตรไมตรีแห่งมออุบล 3 4 หน้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสมเกียรติศักดิ์ศรีเป็นที่เทิดทูนศรัทธา ของสีเหลืองสด งดงามเป็นสง่า สถานศึกษาพัฒนาความรู้กว้างไกล โรงกันเก่าของเราดูเด่น สมแล้วที่เป็นร่มรั้วแดนใจ สร้างความก้าวหน้าหลักวิชาที่ให้
มองไม่เห็นหน้า
ภาคภูมิไทยได้เรียนรวมสถาบัน
ถ่ายยาก
ใต้ร่มกันเก่าพวกเราทุกคนชาวมออุบลรักกันไว้มัน เราจะรวมกันสร้างสรรค์สิ่งดี เชิดชูบูชาสถาบันเราแห่งนี้ ด้วยความรักสามัคคีมิตรไมตรีแห่งมออุบล
1 2 3 4 5 6 7 8
ผม ใส่ ขึ้นมือผม3 4
1 2 3 4 5
วิทยามออุบล
วิทยามออุบล
3 4
เปรียบดังแคว้นดินแดนสวรรค์ นานาพันธุ์จำปาต้นใหญ่ บินกระจายเรื่องลือระบือไกล รักษาให้คงอยู่คู่โลกา กล้าแกร่งเป็นสง่าราศี น้องพี่พวกเราชาววิทยา จำปาเหลืองสีแห่งเมืองฟ้า
แบบนั้น แก้สีลงมา ลงมาเขียว
รักศักดิ์ศรีเราเท่าชีวิต อุทิศพลีทางกายใจ มุ่งมั่นรักเกียรติวินัย รวมใจสู่จุดเดียวกัน มาศึกษาหาวิชาตามหน้าที่ เพื่อชีวิตต่อไปให้สุขสันต์ น้องพี่วิทยาเราช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์วิทยามองบน รักศักดิ์ศรีเราเท่าชีวิต อุทิศพลีทางกายใจ มุ่งมั่นรักเกียรติวินัย รวมใจสู่จุดเดียวกัน มาศึกษาหาวิชาตามหน้าที่ เพื่อชีวิตต่อไปได้สุขสันต์ น้องพี่วิทยาเราช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์วิทยามองบน ร่วมสร้างสรรค์วิทยามองบน
ผม2 4 1 2 3 4 5 6 7 รัว
S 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 S.
2 3 4
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
ผม
พี่พบมัจจุราชใครถึงฆาตดับชีวิตสวรรค์ตรวจดูบัญชีใครทำดีให้ไปสวรรค์ทำชั่วพญายมว่าไง
<laughs>
ยมมาบาลเจ้าขา คนชั่วช้าทำไมไม่ตาย ชั่วช้าน่าชังเห็นอย่างลอยชายส่วนคนดีหลบหายล้มตายไปทีละคนล้มตายไปทีละคน
1 2 3 3 4 1 2 3 4 5
Walking step
Walking step พร้อม 1 2 3 4 5 6 7 รัว Step แก้มือเก็บมือ3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 5 ผม ใช่ ขึ้นมือผม3 4
1 2 3 4 5ผ่านกันเรา
พรกันเรา
3 4 น้ำกระเดื่องเรื่องลือนั่นคือเกียรติของเรา ถิ่นกันเก่าเราใจสามัคคียึดมั่นคุณธรรมน้อมนำให้ทำดีน้ำใจและไมตรีล้วนมีในเราชาวมออุบล น้ำกระเดื่องเรื่องลือนั่นคือเกียรติของเรา ถิ่นกันเก่าเราใจสามัคคียึดมั่นคุณธรรมน้อมนำให้ทำดีน้ำใจและไมตรีล้ ส่งกินกำใจท้าทายแดดและฝนขอพรเจ้าดลน้องที่รักจนตราบเท่าเนานานกันเก้ากันเก้าโอ้เจ้าช่างงามเหนือใด
สุขใจสุขใจตั้งไปที่มาเยี่ยมยน
ส่งกินกำใจท้าทายแดดและฝนขอพรเจ้าดลน้องที่รักจนตราบเท่าเนานาน
1 2 3 4
วิทยาดีเด่น
วิทยาดีเด่น
3 4
วิทยาเรานี้เด่นดีนักรู้จักกันทุกแค่กันชื่อเสียงเด่นมานานวัน
เราร่วมใจกันชาวเหลืองจำปา
เราร่วมใจกันชาวเหลืองจำปาเราวิทยามอุบลทุกคนรักเกียรติศักดิ์ศรีช่วยกันสรรสร้างความดี
เพื่อให้เรามีชื่อกองไป
เพื่อให้เรามีชื่อกองไป เราวิทยาศาสตร์มุ่งหนักในวิชาการกิจกรรมไม่เคยเว้นว่างทุกๆอย่างเราช่วยกันทำถ้าเป็นแบบอย่างวิทยารุ่นหลังจงจำวิทยาเรานี้เลิศล้ำ
ด้วยคุณธรรมและความดี
ด้วยคุณธรรมและความดี เรานี้เด่นดีนักรู้จักกันทุกแค่ขันชื่อเสียงเด่นมานานวัน
เราร่วมใจกันชาวเหลืองจำปา
เราร่วมใจกันชาวเหลืองจำปาเราวิทยามอุบลทุกคนรักเกียรติศักดิ์ศรีช่วยกันสรรสร้างความดี
ให้เรามีชื่อกองไป
เพื่อให้เรามีชื่อกองไป เราวิทยาศาสตร์มุ่งหนักในวิชาการกิจกรรมไม่เคยเว้นว่างทุกๆอย่างเราช่วยกันทำทำเป็นแบบอย่างวิทยารุ่นหลังจงจำวิทยาเรานี้เลิศล้ำ
ด้วยคุณธรรมและความดี
ด้วยคุณธรรมและความดี
แก้มือ3 4 6
1 2 3 4 5 6 7 8
9 เทวานครคือนครแห่งเทวดา เทวานครคือนครแห่งเทวดา ดุจดังสวรรค์บนดิน คือถิ่นของชาวฟ้าสรรสร้างจากองค์เทวะให้เราประชาร่มเย็น นครเทวาทั่วทั้งธาราก็งามวิไล กลางวันแสงทองกลางคืนก็มีแสงไฟมีแต่รอยยิ้มสดใส มีแต่รอยยิ้มสดใส ร่มเย็นจิตใจไพร่ฟ้าทั่วกัน อัญเชิญเทวราชา ของเราพาราทั้งพ้องอัญเชิญสู่บัลลังก์ทองของเราชาวไทย สถิตในหทัยชนจนนิรันดร์
มีใช่ไหม
เทวนครคือนครแห่งเทวดา เทวนครคือนครแห่งเทวดา ดุจดังสวรรค์บนดิน คือถิ่นของชาวฟ้าสรรสร้างจากองค์เทวะให้เราประชาร่มเย็น
และนี่ก็คือคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ โอ้โห สวยงามทีเดียวนะคะ
ครับผม
ใช้เวลาในการประกวดสแตนเชียร์และเชียร์ leader นะคะ
ทั้งหมด 22 นาทีแล้วก็ 21 วินาทีครับผม